จริงๆก็ไม่ไม่ได้คุยอะไรเป็นพิเศษนะคะแต่ว่าที่มันอยู่ดีๆมันเป็นคู่จิ้นน่าจะจากละครเรื่องแรก
อืม
ดาวจรัสฟ้า ถ้า ไม่มีอัลบั้มพิเศษหรือถ้าไม่มีคอนเสิร์ตใหญ่อะไรใดๆเราจะไม่ได้เจอกันเลยแต่ก็มาเจอกับไผ่ก็คือละครเรื่องแรก
อืม
แล้วก็พอจากละครเรื่องนั้นจับเป็นคู่จิ้นกันเลยก็งงเหมือนกัน กระแสนี้มาได้ยังไงก็อ้าวอยู่ดีๆก็จิ้นกัน
อืมอืม
อ่าแล้วก็อยากจะให้เป็นคู่จริงอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
จากคู่จิ้นเป็นคู่จริงได้ไหมไปงานคอนเสิร์ตก็ก็จะพี่ต่ายไผ่ไม่มาด้วยเหรออย่างเงี้ย
โมเมนต์เหรอ อ๋อ
อ่าแล้วก็ไผ่ก็จะเวลาไปเจอกันที่กองเขาก็จะพี่พี่พี่ผมไปงานที่นี่นะเขาไม่ถามถึงผมเลยอ่ะเขาถามถึงแต่พี่
อ่าอ่า
<laughs> มันแปลกมากกว่า
เออเออเออ
<laughs> แปลกมากกว่าเอ้าอยู่ดีๆทำไมเป็นคู่จิ้นแต่ว่าเราก็รู้สึกขอบคุณพลังของของ ของด้อมไผ่ต่ายเนาะตั้งแต่คู่จิ้นอยากให้เป็นคู่จริงเขาก็เลยตั้งเป็นด้อมไผ่ต่ายอะไรของเขาจนได้มาเป็นเรื่องที่สอง
เออ
แล้วก็มาสามแล้วก็มาเรื่องที่สี่ล่าสุด เพราะกระแสคู่จิ้นเลยค่ะยังยังทำให้เราคงมีงานละครอยู่แล้วก็ได้เล่นคู่กันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ยังคง จิ้นกันตลอดแต่ว่าด้อมของไผ่ต่ายก็จะน่ารักอีกแบบนึงเราเองอาจจะไม่ได้ไปไปไปเสริมอะไรตรงนั้นเพราะว่าไม่ค่อยได้เจอจริงๆไม่ค่อยได้เจอถ้าถ้าไม่ได้ถ่ายละครเนี่ยจริงๆจะไม่ได้เจอเลย
อืมอืม
นะคะเนี่ยเหมือนกันตั้งแต่ละครปิดกล้องก็ไม่ได้เจอเลย
อืม
เขาก็จะไปปั่นกันเองอะไรเรียกว่าเขาเราไม่ได้เสิร์ฟให้เขาเขาก็จะไปปั่นหาวิธีปั่นกันเอง
พี่เออพี่ต่ายคำศัพท์เยอะนะ
อย่างเช่น
คำศัพท์ดูไม่ได้แบบเออ
ทันสมัยนะ
เออโซเชียลรู้ตลอดหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ <laughs> ไม่ค่ะไม่ค่ะ อย่างเช่นอย่างเช่นอ่าสมมติว่าวันเนี้ยวันเนี้ยต่ายไปถ่ายงานอาจจะต่างคนต่างไปอยู่แล้ว
อืม
สมมติว่าใส่เสื้อแล้วมันโทนสีใกล้กัน
สีขาวอย่างเงี้ยอ่ะ
อะไรอย่างนั้นโดยที่มันไม่ได้ตั้งใจอยู่แล้วว่ามันอยู่กันคนละที่ใช่ไหมคะ
เอออืมอืมอืม
เขาก็จะแบบอุ๊ยมีความเสื้อคู่น่ะเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็โอ๊ย
เออเออ
แล้วเขาก็อ่าพอแฮชแท็กไปปุ๊บมันก็ไปอยู่ดีก็ไปขึ้นใน Twitter ในอะไรไปอ่าเป็นแบบแฮชแท็กตายไผ่ไผ่ตายไป
เออ อืมอืมอืม
เอ๊ะทำไมขึ้นใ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 นวีดในทวิตเตอร์อย่างเงี้ยค่ะกระแสอะไรก็กดเข้าไปดูโอ้ยเนาะเสื้อโอ้ยเนาะ <laughs> แล้วก็โอ้ย
อืมอืมอืม
ก็ไม่นะคะก็ก็ไม่ได้ไม่ได้กดดันไม่ได้กดดันจริงๆไม่ได้กดดัน เราก็เราก็รู้สึกว่าเออน่ารักเนาะเออ <laughs> เขาจะมี moment อะไรของเขาเองมาตลอดด้วยความที่เราเองนะไม่ไม่ได้เจอแล้วเขาก็คาดหวังอยากให้เราเสิร์ฟเออเรารู้นะ
อ๋อนี่ศัพท์ใหม่ตลอด
แล้วเรา ใช่แล้วก็ <laughs> เราก็แบบ เวลาจะไลฟ์สดอย่างเงี้ยค่ะจะไลฟ์สดแล้วเขาก็จะแบบพี่ต่ายวันนี้วันนี้แฟนพี่ไปไหน
โอ
อย่างเงี้ยแล้วเราก็
้
แฟนไปไหนอ๋อเรารู้นะว่าคุณอยากให้เราพูดถึงใครแต่ก็จะประมาณเนี้ยเราจะเข้าใจเขาเลย
อ่า เออเออ
เออแฟนไปไหนอะวันเนี้ย
เออ
เออบางทีเราบางทีเราเราเห็นขึ้นในฟีดบางทีเราก็จะเราก็จะอำเขาไม่รู้หรอกก็วันนี้แค่ไปเล่นที่นี่ไงเนี่ยไหนว่าพี่ไม่ดูไงไม่รู้ไหนว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันเอา
เออ
อ๋อก็เห็นในฟีดไง <laughs> ไม่คิดว่าจะลากยาวมาขนาดนี้เพราะว่าส่วนตัวของต่ายเนี่ยคือเรื่องแรกอะเรารู้สึกว่าเรายังไม่เรายังเข้าไม่ถึงในเรื่องของการแสดง
คือเราโฟกัสกับงาน
เรื่องกับสองเรื่องแรกอะเรายังมีกำแพงในเรื่องของการแสดงอยู่ยังยังยังไม่ได้รู้สึกว่าสนุกกับการไปกองละคร
อืม
เราเราไปโฟกัสกับตรงนั้นว่าเรารู้สึกเครียดว่าเอ๊ะ มันเล่นแล้วมันเป็นยังไงมันยังแข็งทื่ออยู่หรือเปล่าเข้าถึงอารมณ์ไหมเราจะไปได้ถึงเรื่องที่สามสี่ไหมนะอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ก็คิดว่าเรื่องแรกคงจอดแล้ว
อืม
ไปไปมามาก็เอาเรื่องที่สองก็มา
อืม
<laughs> แล้วก็มาถึงเรื่องที่สามเพราะก็พลังของทุกคนด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ก็รู้สึกว่า
อืมอืม
เราอยากทลายกำแพงการแสดงให้ได้
อืม
ทำไมเรายังรู้สึกกลัว
อืม
ทำไมเรายังเข้าไม่ถึงแล้วก็ เราต้องรู้สึกยังไงเราต้องวางตัวยังไงแล้วมันมีอะไรในใจเรา ทำยังไงเราถึงจะมีความสุขทุกครั้งที่ไปกองแต่พอ character เรื่องที่สามมาเล่นบู๊เล่นเตะต่อยก็ทุกอย่างหายไปหมดเลยแล้วรู้สึกว่า
เข้าที่เข้าทาง
เข้าที่เข้าทางแล้วเรารู้สึกเราอยากไปกองละครเราสนุก
อืม
ถ้ามีบทบาทอื่นๆมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราเราพร้อมที่จะเปิดรับแล้วนะอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าละครเรื่องที่สี่ก็มี food support ไป
โอ้ย
<laughs> ไม่ได้ขิง <laughs> เออเป็นด้อมคู่ก็ต้องก็ต้องขอบคุณสายงานการแสดงด้วยแล้วก็โอกาสด้านการแสดง
เออ
มันก็ทำให้ให้ให้เราได้เห็นว่าเออมันมีอีกมิติหนึ่งเกิดขึ้นก็ขอบคุณจริงๆค่ะ อะไรที่มันจะท้าทายเราไปได้อีก มากกว่าเรื่องที่สี่แล้วมันจะต้องเป็นบทบาทยังไงมันยังคงจะต้องใกล้เคียงอันเดิมหรือเปล่า
เออเออ
อันนี้แต่ก็ก็รอลุ้นเหมือนกันแต่ก็มี แฟนๆหรือหรือแบบคนอื่นๆที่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 ดูแล้วเขามีโอกาสมาเล่าให้เราฟัง เอ่อ อะไรเงี้ย <laughs> หมายถึงดาราไม่อยากเดินห้างบ้างหรอ เอออยากยางเดทงหน้าติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
เอ อยางห่างบางก็ได้อะไร <laughs> ก็ก็เดินบ้างก็ได้ค่ะ
เออ
<laughs> ยังไงก็ได้หมดได้หมดได้หมดเพราะเพราะว่าชีวิตจริงของเราเราผ่านเราก็ก็คิดว่าเป็นคนหนึ่งที่ก็ผ่านมาทุกอย่าง
อืม
เออแล้วก็ในในเรื่องเนี่ยต่อให้ มันเริ่มต้นมาจากศูนย์แต่ค่อยๆพัฒนาไปจนถึง ชีวิต
happy ending อย่างเงี้ย
ที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะต่อสู้ด้วย แต่ก็คิดว่าเราเราผ่านมาทุก moment แล้ว
อืม
จะให้ล้างถ้วยล้างจาน ดำไร่ไถนาเราทำได้ step ที่แบบมีงานที่ดีขึ้นหรือไปสู่ชีวิตก็คิดว่าเราเราก็เห็นประสบการณ์จากชีวิตจริงของเรา ไปได้แต่ว่าไปสัมผัสว่าเอ๊ะนั่งเรื่อยๆสวยๆมันเป็นยังไงนะเราก็อยาก
อื ม อ๋อมีภาพเหรอมีภาพในหัวเหรอ
เราก็อยากรู้เหมือนกัน
มีภาพในหัวใช่ไหม
<laughs> หรือรู้ว่าสู้ในในแบบอื่น
เออ